เคล็ดลับขนมหม้อแกงสูตรโบราณนะคะ จะต้อง ทำให้ถาดร้อน แล้วก็ต้อง อ่าเจียวหอมให้เหลืองก่อนที่จะ ตักแป้งลงนะจ๊ะ อันนี้สูตรครัวแม่ลำดวนนะคะ ก็จะทำแบบแบบนี้ประจำเลย ก่อนที่เราจะ ใช้แป้งตัวนี้นะ เทลงไป อันนี้เราทิ้งให้แป้งมัน เห็นไหม แป้งมันก็จะขึ้นตัว ตอนนี้แป้งขึ้นตัวแล้วเราจะเห็นว่าเหมือนเหมือนฟู แต่มันมันฟูเองมันนะคะ ฟูธรรมชาติ อันนี้ไม่ได้ใส่ผงฟูหรืออะไร คือไข่ที่เราปั่นได้อะ มันจะทำให้เนื้อแป้งฟู แล้วก็มา เจียวหอมให้เหลืองนะคะ เจียวหอมให้เหลือง อันนี้เราทำเหมือนอ่าครัวแม่ลำดวนนี่ทำเหมือนที่ว่าเตาถ่านหรือเตาฟืนเลย คือเอาถาด ค้างเตาให้มันร้อน แป้งจะได้ไม่ติดก้น แล้วก็เจียวหอมให้เหลือง เพราะว่ามันจะได้มีกลิ่นหอม ค่ะ ก็ครัวนี้ไม่ได้แบบว่าไปเจียวหอมหรือโรยหน้าทีหลังนะคะ คือเราทำแบบนี้ทีนี้เวลาเราเทแป้งลงไปแล้วเดี๋ยวไอ้ชิ้นหอมเนี่ยมันจะลอยขึ้น เดี๋ยวมันก็จะสุกกรอบเองมัน เพราะว่ามันลอยขึ้น ด้านหน้าตัวแป้ง ตัวแป้งก็จะนอนอยู่ก้นถาด คือว่าตัวไหนที่มันไม่ขึ้นมันก็จะฝังตัวอยู่ในเนื้อแป้งเลย อันนี้ สูตรครัวแม่ลำดวนเองนะคะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอน เจียวหอมแล้ว เดี๋ยวพอมันร้อนหรือว่าหอมเริ่มก็จะ ตักแป้งเทลงตรงนี้เลย พอเทลงตรงนี้เสร็จเราก็จะยกเข้าเตาอบ ใช้เวลาประมาณเวลานะคะ ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะสำหรับสองถาด หรือว่าถ้าไม่รีบเราก็ใช้เวลาไปเลย สองถาดนี้หนึ่งชั่วโมง นะคะ แล้วถ้าเราไม่รีบ ก็ตามนี้นะคะ เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวมาตัก แป้งเทลงให้ดูเลย เพราะว่าดูแล้วรู้สึกว่ามันจะได้แล้วไม่ต้องเหลืองมากก็ได้ เพราะเดี๋ยวมันลอยขึ้นข้างบนแล้วเดี๋ยวมันก็จะ อ่า เหลืองเองมันนะคะ เพราะว่า หอมนี่จะลอยขึ้นข้างบนอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวมาเทลงไปเลย อย่างนี้เลยนะคะ ใช้หม้อตักเลยค่ะ เพราะว่าเราใช้ปริมาณเยอะ ลงอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ขนมหม้อแกงครัวแม่ลำดวนให้เห็นเลยว่าวิธีการ ทำของเรา แต่ว่าจะให้ทุกขั้นตอนมันก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะ บางทีหยุมหยิมหยุมหยิม ก็ตามนี้ก็แล้วกัน นี่ตักแป้งเทลงเลยนะคะ นี่ สองถาดแรกนะคะ รสชาติเราก็ชิมเอาชอบใครชอบมัน ชอบหวานมากหวานน้อยก็ตามถนัด อ่าสำหรับที่เราชอบกิน นี่เลยนะคะ นี่ หนึ่งถาดก็เผื่อมันขึ้นขึ้นด้วยเผื่อมันอันนั้นด้วยก็ไม่ต้องใส่เต็มมาก เดี๋ยวมันจะล้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะฟูทีหลังอีก กะปริมาณแบบนี้เลย นี่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้านิดนึงนะคะ ใช้ไม้เลย ใช้ไม้เขี่ยเลยนะคะ เขี่ยหน้ามันเลยเนี่ย เห็นไหม หอมมันก็จะลอยแบบนี้ แล้วก็แต่งเลยว่าเราจะใช้ให้มันอยู่ตรงไหนมั่ง นะคะ ที่หอมที่มันลอยนี่นี่ แบบนี้เลยแต่งให้มันสวยงามว่าเราจะวางชิ้นหอมตรงไหน เห็นไหมถ้าเราไม่แต่งมันก็จะไปอยู่มุมเดียว นี่นะคะ แบบนี้เลยถึงขั้นตอนนี้แล้ว ตอนนี้เตาเราก็ร้อนแล้วนะคะ เพราะว่ามีควันขึ้นจากเตาชั้นล่างแล้ว เพราะว่าเปิดไว้ อ่าสองร้อยตอนนี้เราผ่อน ผ่อนก่อนที่เราจะเอา หม้อแกงลง นี่เลยนะคะ สูตรขนมหม้อแกงแม่ Lamduan โอเคค่ะ เดี๋ยวยกลงเตากันเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าตา before และ after มาดูกันนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง มาลุ้นกันค่ะ ลุ้นกันค่ะ